ส่วนที่สมุทรสาครครับมีการระดมหน่วยการแพทย์ให้ความรู้ด้านสุขภาพ พูดคุยพร้อมกับเก็บตัวอย่างฝุ่นละอองในพื้นที่ที่มีการตรวจพบกากแคดเมียมก่อนหน้านี้ในซอยกองพนันพลครับ นายแพทย์สุรวิทย์ศักดานุภาพนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นให้ความรู้แก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยง พร้อมตรวจคัดกรองสุขภาพเบื้องต้น และตรวจหาแคดเมียมในปัสสาวะ พร้อมให้คำปรึกษาในการดูแลสุขภาพประชาชน ในพื้นที่ใกล้เคียงโรงงานที่ตรวจพบกากแคดเมียมและกากสังกะสี ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ซอยกองพนันพลตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องของสถานการณ์มลพิษ กรณีการตรวจพบกากแคดเมียมและกากสังกะสีในจังหวัดสมุทรสาคร การดำเนินการรับมือของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันและลดผลกระทบด้านสุขภาพ การเฝ้าระวังสิ่งแวดล้อม การรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะและความกังวลใจของประชาชน พร้อมกับมีการเก็บตัวอย่างฝุ่นละอองจากบ้านเรือน ในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อนำกลับไปตรวจสอบด้วยนะครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยผล การตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ยก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็พบว่าประชาชนส่วนหนึ่งนะครับก็ได้รับสารแคดเมียมปนเปื้อนนะฮะเข้าสู่ร่างกายนะครับซึ่งทุกๆหน่วยงานที่เข้ามาในวันนี้นะครับก็จะได้มีการคืนข้อมูลนะครับแล้วก็รวมไปถึงการสื่อสารความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวนะครับในช่วงระหว่างที่ รอในเรื่องของการขนย้ายขนกลับนะฮะกากแคดเมียมกลับสู่แหล่ง ต้นกำเนิดนะครับซึ่งในช่วงระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะได้มีการสื่อสารความเสี่ยงในเรื่องของการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนให้กับชาวบ้าน แล้วก็รวมไปถึง ถ้า ยังมีประชาชนนะฮะที่พักอาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงนะฮะที่อาจจะยังมีอาการหรืออาจจะไม่มั่นใจนะฮะว่าตัวเองจะได้รับผลกระทบด้วยหรือเปล่านะครับวันนี้เราก็มีทีมแพทย์พยาบาลนะฮะห้องปฏิบัติการจากโรงพยาบาลสมุทรสาครมาในเรื่องของการตรวจสุขภาพแล้วก็มีการจัดเก็บเพิ่มเติมนะครับ